สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้ วันนี้จะพาพี่น้องมาชม เจ้ายักษ์เขียวนะครับ ห้าศูนย์เจ็ดห้า อี ครับ ขนาดเจ็ดสิบห้าแรงม้าครับ ก็เป็นรถสามสูบนะครับสามสูบเทอร์โบครับรุ่นนี้ นี่แหละครับผมว่าจอห์นเดียร์ประหยัดน้ำมันก็ เป็นรถสามสูบแล้วครับ สามสูบครับ ให้รอบเครื่องที่ ต่ำครับแต่ว่าแรงบิดที่สูงครับในรอบเครื่องต่ำครับ รอบเครื่องต่ำแรงบิดสูงครับ รุ่นนี้ก็ มีคันเดียวแล้วครับในหมู่บ้านในสามหมู่บ้านสี่หมู่บ้านครับมีคันเดียวนี่แหละครับ เจ็ดห้า อี ครับ ขนาดเจ็ดสิบห้าแรงม้าครับ โอ้ เสียงไปแบบนิ่มๆเหมือนฟอร์ดเลยนะพี่น้องแรงบิดสูงมากครับ วันนี้ก็มาขุดมันนะครับ ขุดมันตัวเองครับของคุณพ่อนี่แหละครับมาขุดมันตัวเองครับ วันนี้ผมก็มาถ่ายเสียมืดครับนั่นครับ อยู่แปลงตรงข้ามกันครับ ก็เลยมาขอถ่ายครับ ขอถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ดูครับสำหรับรุ่น จอห์นเดียร์ครับ เพราะว่าหาดูยากนะพี่น้องสามสี่หมู่บ้านก็มีคันเดียวนี่แหละครับ รุ่นนี้นะครับมีคันเดียวครับ แต่ว่าก็ส่วนใหญ่ก็เป็นรุ่นสี่สิบห้าแรงครับ เป็นรถเล็กครับแต่ว่ารุ่นใหญ่ก็คันนี้แหละครับ เป็นรุ่นใหญ่นะพี่น้อง พอได้มีคลิปให้พี่น้องได้ดูครับสำหรับ รุ่นใหญ่สามสูบนะพี่น้อง ให้แรงบิดสูงครับ ในรอบเครื่องต่ำครับ รถใหม่ก็ดีนะพี่น้อง ถ้าต้นทุนเยอะก็แนะนำให้เล่นรถใหม่ๆอย่างเงี้ยพี่น้อง เติมตั้งแต่น้ำมันกับ ถ่ายน้ำมันเครื่องกับพวกน้ำมันไฮดรอลิกก็ใช้ยันยาวๆครับ ไม่ได้ปวดหัวนะครับ เรื่องซ่อมครับแทบจะไม่มีเลยครับ รถใหม่ก็สบายไปอีกแบบครับ วันนี้ก็มาขุดมันพวงเพชรนะพี่น้องพวงเพชร พี่น้องอยากดูหัวพวงเพชรไหมครับ นี่ครับ อันนี้ก็ขุดไว้พรุ่งนี้นะครับถึงจะเอารถมาใส่ครับ พวงเพชรก็จะเป็นหัวสั้นๆแบบนี้แหละพี่น้องแต่ว่าดกเป็นดกเลยนะครับใหญ่ครับ พวงเพชรครับ นี่ครับไม่ใช่แต่ตั้งแต่เง่าเดียวนะพี่น้องดูหลายๆเง่าครับนี่ครับพวงเป็นพวงเลยนะครับ สมชื่อจริงๆครับพวงเพชรครับ เป็นพวงเป็นพวงเลยนะพี่น้อง อันนี้ก็ ท่านไหนอยากลองปลูกดูก็ แนะนำเลยครับพันธุ์นี้ครับพวงเพชรครับ รถคันนี้ก็เคยถ่ายให้พี่น้องดูหลายรอบแล้วนะครับ ตั้งแต่งานผันสามผันพวน งานปลูกอ้อยก็ถ่ายนะครับคันนี้ครับ รถก็ หลายปีแล้วนะพี่น้อง น่าจะห้าหกปีได้แล้วมั้งครับ รถหมดงวดแล้วนะครับคันนี้ครับหมดงวดแล้วครับ แต่ว่า เสียงเครื่องเสียงอะไรยังกิ๊กนะพี่น้อง เพราะว่ารถคันนี้ออกมาใช้แต่ในงานตัวเองครับไม่ได้รับจ้างครับ นี่แหละพี่น้อง ทำมันเป็นร้อยๆไร่เลยนะครับรถคันนี้ครับแต่ละปีครับกับอ้อยครับ เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะพี่น้อง ตามที่ผมถามเจ้าของรถดูก็บอกว่าประหยัดน้ำมันสุดๆครับ อันนี้ผมก็เชื่อนะครับเพราะว่า มันเป็นรถสามสูบแค่นั้นครับ ถ้าเปรียบเทียบใส่กับค่ายอื่นก็ เท่ารถสี่สิบ สี่สิบแรงสี่สิบห้าแรง สามสิบหกแรง เปรียบเทียบใส่รถเล็กเลยครับเพราะว่ามันแค่สามสูบครับมันก็ประหยัดดีครับอันนี้เชื่อจริงครับว่าประหยัดดีครับ ท่านไหนยังไม่สัมผัสก็แนะนำให้สัมผัสดูครับอันนี้ประหยัดจริงๆครับ เดิมๆนะพี่น้อง ไม่ได้ปรับแต่งอะไรครับ เป็นรถเดิมๆครับ ไม่แถวบ้านผมก็ยังแต่งก็แต่งแต่ท่อนี่แหละครับท่อซิ่งอย่างนี้ครับ ไม่มีโบแต่งไม่มี สายซิ่งสายโหดนะบ้านผมหาดูยากครับแทบจะไม่มีหรอกครับ มีแต่เดิมๆแบบนี้นะครับ เดิมๆแกะจากกล่องมาครับจากศูนย์มาครับแล้วก็ แต่งแค่ท่อแค่นั้นแหละครับ หาสายหดยากนะครับบ้านผมถามหาว่ามีรถตีป่าไหม ไม่มีนะพี่น้องไม่มีครับเพราะว่าแถวนี้เขาเล่นแต่แมคโครครับ หารถไถ คลิปโหดๆให้ดูหน่อยไม่มีนะครับบอกตรงเลยครับไม่มี เขตนี้เขานิยมรถแมคโครครับ ตีป่าก็ไร่ละสามพันห้าแค่นั้นแหละครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แถวนี้รถขุดจะเยอะครับ ก็เลยหาคลิปโหดๆให้พี่น้องได้ดูไม่มีครับ มีแต่รถ เดิมๆครับ แต่ว่าก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่กำลังให้กำลังใจกันครับตลอดเรื่อยมาครับ หลายๆคลิป หลายๆคอมเมนต์ครับ ทั้งในเพจทั้งใน YouTube ครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ แนะนำครับพวงเพชรครับ ผมว่าน่าจะได้อยู่นะครับไร่ละห้าตันครับ ตามที่ผมยืนดูนะครับ เพราะว่าตามที่ผมไปสัมผัสมาหลายๆแปลงถ้าหัวประมาณนี้น่าจะได้นะครับไร่ละห้าตันขึ้นอยู่ครับ สำหรับพันธุ์นี้นะครับพันธุ์มันพันธุ์พวงเพชรครับ นี่แหละพี่น้อง จัดเจ้ายักษ์เขียวให้พี่น้องได้ดูครับ ดูไปหลายๆค่าย หลายๆ พื้นที่อะไรพี่น้องแล้วเอาไปเปรียบเทียบใส่กันพี่น้องชอบรุ่นไหนก็จัดรุ่นนั้นครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้มาอวยว่า ต้องถ่ายแต่ฟอร์ดอย่างนั้นอย่างนี้ครับ ผมถ่ายให้พี่น้องได้ดูทุกค่ายครับ ค่ายไหนดีผมก็ว่าดีครับค่ายไหนไม่ดีก็ว่าไม่ดีครับรุ่นไหนที่มีปัญหาผมก็บอกเป็นตรงๆว่ามีปัญหาครับ ตัวนั้นมีปัญหาตรงนั้นตรงนี้ ตัวนี้ดีผมก็บอกงั้นครับ แล้วแล้วแต่พี่น้องนะครับจะ เรียกใช้งานแต่ละหน้างานไม่ไม่เท่ากันนะครับรถเล็กก็ ใช้ใช้ในงานนาครับรถใหญ่ก็ใช้ในงานไร่ครับ โอ้สมคำล่ำคำลือจริงๆพี่น้องพวงเพชรครับ ดูดิพี่น้อง ออกรอบต้นนะครับเป็นเป็นสิบสิบหัวครับ สุดจริงๆครับ โอ้โห วันนี้ก็แถวบ้านผมก็จะไม่ค่อยเห็นพันธุ์พวงเพชรแล้วครับ แต่ว่าผมเห็นแปลงนี้ครับเป็นแปลงแรกครับที่มาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ดูครับ เป็นพันธุ์มันที่ สมคำล่ำลือจริงๆครับ ได้สัมผัสกับตาแล้วนะพันธุ์นี้ครับ นี่แหละพี่น้อง เจ้ายักษ์เขียวครับ เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้ดูครับ แบบยาวๆเลยนะครับไม่ได้ตัดต่อคลิปครับ รถรุ่นนี้นี่ผมว่า ตามที่ผมตามติดนะครับตามที่ผมเป็นนายหน้าที่ผ่านมาก็ดันดินนะครับรุ่นนี้ดันดินดีครับประหยัดน้ำมันด้วยครับ เปรียบเทียบใส่ค่ายอื่นดันดินหนักๆนี่ตัวนี้นะครับประหยัดกว่าเพื่อนครับ เพราะว่าผมได้สัมผัสกับตัวเองมาแล้วครับ รุ่นเจ็ดสิบห้านะครับ เป็นรถสามสูบที่ที่ใหญ่นะพี่น้องถือว่าใหญ่ครับ ยางหน้าก็ขอบยี่สิบสี่ครับ ยางหลังนี่น่าจะเป็นขอบสามสิบครับ อ้าวก็ฝากฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ